งานช่างเสิร์ชแกก็เยอะนะ แกมีงานทำทุกวันเลยนี่เปิดอู่ ผมยังไม่ได้เฟืองเลยครับสั่งอยู่นะแต่แวะมาดูช่างเสิร์ชก่อนว่า ล้างเกียร์หรือยังนะครับ ไม่รู้แกอยู่ไหมลูกแกทำอะไรไม่รู้ ลงไปดูกันหน่อย ว้า ขออนุญาตครับ ก็ดีนี่
ได้
โรตารี่
ลอตเตอรี่
ขาด มีแต่แนวซ่อมเนาะ
โอ้ของเก่าก็ได้ซ่อม
ฮะ
มันเก่าว่าแล้วมันก็ซ่อมอย่างนี้
ของเก่าก็ซ่อมเงี้ยเนาะ ไม่เหมือนของใหม่เนาะ
มันไม่เหมือนของใหม่
ของผมก็จอดนานแล้วนั่นนะ ไหนช่างเสิร์ชอ่ะ อ้าว อยู่นี่เอง ทำอะไรช่าง
ครับ
ทำเต็นท์มานี่
ทำเต็นท์ครับ
อ้าว รถไม่ทำแล้วทำเต็นท์
อะไรไม่มาก็เลยทำเต็นท์ครับ
ฮะ
อะไรไม่ยังไม่มาก็เลยทำเต็นท์ต่อ
ก็ช่างไม่ช่วยหาให้แต่ผมหาคนเดียว โอ้
ได้ไหม ได้ยัง
ยัง ล้างเกียร์ยัง
เรื่องนี้
ล้างเกียร์ยัง พ
ประกอบแล้วเนี่ยรอเนี่ย
อกยัง
ฮะ
พอกแล้วบ่
พออะไร
พอกไอ้ตรงหักอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมามันต้องใส่ประกอบเสร็จมันแต้มติดแล้วค่อย มันยังไม่ได้ประกอบไง
อ๋อล้างยังล้างเสื้อยัง
โอ้ยจะประกอบแล้วนี่เนี่ย
ฮะ
ถ้าประกอบรอเครื่อง
พาไปดูหน่อย เอ๊ะไม่ต้องใส่แล้วไอ้เกียร์ถอยอะเนาะ ไม่ต้องถอย
ดึงเอาเลยใช่ไหม ประกอบเลย
<laughs> ไหน
อันนี้เสื้อที่ซื้อมาล้างเหลี่ยมเลยนี่ประกอบแล้ว
ไหน อ๋อนี่ประกอบแล้ว
ก็รอเฟืองรอแต่เฟืองนี้ใส่
อ๋ออันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว
ล้างเสร็จร้อยแล้ว
มีอะไรที่ต้องเสริมต้องเพิ่มไหม
ก็มี ซีล
ฮะ
ลูกชายมันเปลี่ยนซีลเลยซี
ซีนไหน เสื้อล้างเสร็จเรียบร้อย โอ้สวยดีเนาะ นี่พอล้างไปมันก็สวยสะอาดเลยครับนี่ตอนแรกโอ้โหดำปีเลย ซีลอะไรซีลตัวไหนซี
ซีลปลายเกียร์
ลปลายเกียร์นะ ตรงนี้นะ ต้องเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนเพราะ
มันอ๋อตอกออกเหรอ
ครับ
นี่นะ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อ โคราชนั่นแหละ
เพราะตัวนี้ผมซื้อมาแล้วไอ้เฟืองลูกปืนไอ้ ตรงนกอ่ะ ตัวเนี้ย
ไหน
ซื้อมาแล้วเอาไว้ก่อน
ซื้อมาแล้ว แล้วทำไมไม่ซื้อนี่มาด้วย
มันก็เลย
ฮะ
พอดีไปซื้อก่อน เลยไปซื้อก่อนก็เลยว่ารอเฟืองมาถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปซื้ออยู่รับเสริม
อ๋อ เดี๋ยวผมไปซื้ออยู่โคราชก็ได้เพราะว่าต้องไปเอาเฟืองอีก 3,500 นู่นนะ
ฮะ
หายากจน
5,500
3,500
โอ้3,500อ๋อ
ต้องสั่งอ่ะสั่งอยู่กรุงเทพอ่ะ ไหน เอาไว้ลูกปืนนี่นะ
ครับ เอางั้นคนใช้ก่อน
ก็เปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่งเปลี่ยนเองมันดังอีกแล้วเหรอ
นั่นแหละ ดัง
โอ้ย เพิ่งเปลี่ยนเองนี่
ครับครับก็ไม่เป็นไร เอาใช้ก่อน
ใช้ก่อนใช้ได้ใช้ไปก่อน
ถ้าไม่ติด
<laughs> ฮะ
เนี่ยถ้าไม่ติดก็ใช้ได้เลย ดีแล้วรอแต่เฟืองนี่แหละประกอบ
รอเฟืองอย่างเดียวแล้วก็ซีลตัวนี้เนาะ
ครับ รอ
เดี๋ยวผมไปซื้ออยู่โคราชก็ได้ซีลตัวนี้
ก็ประกอบแล้ว
เพราะว่าต้องไปเอาเฟืองอยู่โคราช
นี่ก็ประกอบ
ผมแนะนำเลยนะถ้าเกียร์ตัวนี้แตก หาเฟืองยากมาก
ก็นั่นแหละมันมี
คือแนะนำให้เปลี่ยนเลย
อยู่เฟือง7รอบ8อ่ะอยู่วังน้อยอ่ะ
เอาเหรอ
มันมีอยู่พอเปิดดูมันมีอยู่สามตัว แต่ไม่รู้ราคาประมาณ20,000
เท่าไหร่
กว่าบาทอะไร
7 รอบ 8
ใช่7รอบ8
แต่คือตัดสินใจซ่อมไปแล้วไงก็เลยต้องซ่อมนะครับ
ก็เลยไม่เป็นไร เราก็
แต่ถ้าแตกรอบหน้าผมยกออกเลย
ไม่แตกแล้ว
เปลี่ยนแน่นอน
ไม่แตกแล้ว
ไม่แตกแล้ว
ครับ
ทำไมจอด
จอด
<laughs> ไม่แตกแล้วใช่ไหมจอดยาวเลยใช่ไหม
ไม่แตก ยาว
แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ HO ไปเลยนะ
สุดยอดเลยแหละแต่ว่ามันแพง ต้องหาเกียร์บ้านเรา
แต่ก็
เกียร์โอเกียร์นอก 40,000เกียร์นอก40,000
แพงหน่อยก็ต้องยอมอ่ะ 40,000
ครับ
กูพอๆอีตันเลยดิอีตัน 50,000 เอง
ครับถ้าเป็นยกลงแถวบ้านเราก็ตามสภาพถ้าดีหน่อยก็20,000
เอาถ้าอย่างนั้นเรา
25,000
ถ้า 40,000เรายกอีตันขึ้นไม่ดีกว่าเหรอ
20,000 ก็อีตันน้อยนะ
อีตันน้อยมันก็ 50,000 เอง
ครับ มันก็โอเค
เนาะ
ครับ แต่ว่าเฟืองท้ายมันสู้ไหวไหม
ก็ไม่รู้แล้วมันจะขาดกี่รอบทีนี้
นั่นแหละมันกลัวผมกลัวเฟืองท้ายน่ะ
พอได้เกียร์แรงเครื่องแรงเฟืองท้ายก็
มันแรงมันก็ไปแหละของมันแหละ ใช่
ลำบากอีกดอกจอกไม่ไหว
นั่นแหละ มันไม่เหมือน 10 ล้อเด้10
นะ
ล้อมันทดรอบ
เฮ้ย เนาะ
ครับ
กีตันมันต้องเพลาใหญ่
ใช่เขาใหญ่
ไอ้เพลาเล็ก825นี่ไม่น่าจะไหวมั้ง
ผมว่าไม่เหลือ
ขนาดแค่เกียร์พวกนี้ยังกระจุยเนาะ
ยังเอาอยู่เลยครับ โอ้ โอ้ยอันนั้นไล่ไกลแล้ว
<coughs> อะไร เอา ก็ เดี๋ยวรอเฟืองครับพี่น้องก็ 3,500 ซื้อเสื้อกับเฟืองมาวันนั้นก็ 5,000 8,500 อู้เบ็ดเสร็จ น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับ นะ หลายคนว่าโอ้ยทำไมผม ประหยัดแท้ ไม่ใจเลยประหยัดนะครับก็ผมไม่ได้รวยครับ บางทีพวกคุณรวยก็อาจจะคุยได้ครับคุยอะไรก็ได้ครับคนรวยอ่ะ คนรวยคุยอะไรก็ได้ครับแต่คน ไม่รวยนี่ก็คุยลำบากครับ อะไรที่ พอจะ save เงินได้ก็ save ครับนะ พูดกับคนรวยนี่พูดยาก <laughs> พูดยากนะพูดกับคนรวย บางทีต้นทุนเรามันไม่เหมือนเขาไงนะบางที อะไรที่เราแบบ อยากจะ save นะครับ ก็ต้อง save ครับ คุยยากครับคุยกับคนรวย คุยกับคนมีเงินก็ จอดก่อนครับ น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนี่หรือว่าเกินแล้ว น่าจะเกินอาทิตย์แล้วนะครับ น่าจะต้อง ไม่แน่ใจอาจจะซ่อมเสร็จอาจจะไปวิ่งลูกรังอยู่ที่ ช่างเอกเอ้ยจ่าเอกนะครับ น้องมะนาวก็น่าจะมาซ่อมต่อ ซ่อมปั๊มน้ำแล้วก็ ทำเบรกไปด้วยไหม อันนี้ก็เอามาวิ่งอ้อยอย่างเดียวไม่วิ่งดินเพราะว่ามันบ๊อบ วิ่งดินนี่ ไม่เหลือ นะครับ จะทำเต็นท์ขายหรือเปล่า โจทย์นานเลยเกียร์แตก ถ้าหาอะไรมันง่ายอ่ะมันก็น่าจะเสร็จแล้วแหละนะครับ ไปหาสองเชียงกง อูเชียงกงแล้วก็ บายเซล นะครับมันมีแต่ว่ามันเป็นเฟืองที่ไม่ตรงกัน มันจะมีหมายเลขด้วย เฟืองพวกนี้จะมีหมายเลข เลยต้องสั่งกลการนะครับ กลการเฮ้ยรักกลการนะครับ ตรงบกส.นะ ใครที่เกียร์แตกผมแนะนำนะ ยกใหม่เลยครับ เทิร์นยกใหม่เลยนะ อันนี้ก็คือเป็น ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ เอา เสื้อตัวนี้สวยมากเลย ก็เกือบ 20,000 แล้วค่าน้ำมันค่าอะไรวิ่ง เนาะ ทีหลังถ้าแตกนี่ยกใหม่เลยจบ อาจจะวันจันทร์นะช่าง เสิร์ช
ครับ
วันจันทร์นู่นแหละ
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะ คิดค่าจอดรถไหมเนี่ย
ฮะ
คิดค่าจอดรถไหม
ใจโอ้ยระดับเฮียก็ให้อยู่แล้ว
<laughs> เออ ผมไปก่อนเด้อ
ครับผม
น่าจะวันจันทร์แหละ
ก็บอกว่าแล้วทนถ้ามันทนเนี่ย กรอบเสร็จ เฮียมีที่ดีๆไหม
อะไร
จอด โอ้รถไม่พัง
จอดรถไม่พัง
ครับขนาดเติมน้ำมันเต็มถังน่ะ
ยังเหลือ
ยังเหลืออยู่เลย
ใช่
แต่จอดเป็นที่หรอกเฮียเหมือนเสียตีนน่ะจอดรถไว้นานน่ะลูกปั๊มมันติด
ช่างกับว่าไปเนาะ เออ เออ
ต้องมาถอดปั๊มไปให้เขาล้าง
เหรอ อ๋อจอดนานก็เสีย
จอดนานก็เสีย
ไม่จอดก็เสีย
ใช่
ขายโลด
ยังว่าแหละก็เอินว่ารถ
รถบ่ไม่ใช่รถรถ
ครับรถ
อันนี้ก็เสีย มีแต่แนวเสีย ไปก่อน
ใส่ชุดใหม่
ซีน อะไรนะ น่าจะเป็น ซีนคอหลังหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ ไม่รู้กี่บาท เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ